ได้เวลาจิ้ม สวัสดีจ้าทุกคน เข้าครัวกันอีกแล้ว ใส่ถุงมือด้วยวันนี้ วันนี้จะมาทำข้าวหมูแดงจ้า ก็เดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะ ว่าข้าวหมูแดงหน้าตาจะเป็นยังไง ตามไปเลย นี่เป็นผงทำหมูแดงนะคะ เทใส่กระมังกันไปเลย อันนี้ใส่ไป2ซองเนาะเขาก็บอกว่าให้เอา ใส่น้ำไปซองละ1ถ้วย แล้วก็ลองเติมไปก่อนแล้วกัน อันนี้คือ1ถ้วย 1ถ้วย 2ถ้วย ก็คนไปให้มันละลายอะนะคะ ตามคอนเซปต์เลยไหมคะ อยากกินต้องทำเอง ทุกอย่าง ในซองเนี้ยเขาก็โอเค รสชาติโอเคอยู่แล้วเลย เพราะว่าเราจะต้องเอาไปย่างเสร็จแล้วก็คือเราจะต้องจริงๆอ่ะที่อร่อยก็คือจะต้องเป็นน้ำจิ้ม ถูกไหมเราก็นี่เลย เอาหมูใส่ลงไป นี่ทำ2อย่างเลยนะคะ ทั้ง สันหมูเนื้อสันในอะค่ะ กับคอหมู ที่ชอบทำคอหมูเพราะว่ามันจะไม่แห้งไปไง มันจะอร่อย เราก็ใส่ลงไป ที่ทำเยอะเนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาทำแล้วเนี่ย พอทำรอบนึงเนี่ย ก็จะทำเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วก็พอย่างพออบเสร็จแล้วเนี่ย ก็ เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ เผื่อเวลาวันไหนอยากทานอีกก็เอาออกมา แค่ เอามาอบให้ร้อนอีกทีนึงก็ทำได้แล้วอะค่ะ ในซองเขาจะเขียนว่าทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะค่ะ นี่เดี๋ยวไม่เอาใส่ตู้เย็นละค่ะ เดี๋ยวจะไปไว้ข้างนอกเลย ตอนนี้วันนี้ติดลบประมาณ 17-18 อะค่ะ ไปวางไว้ข้างนอกเลย ข้าวหมูแดง มีหมูแดงแล้ว ก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีหมูกรอบค่ะ เดี๋ยวจะมาทำหมูกรอบต่อกันไปเลย เดี๋ยวกระทะตั้งไฟแล้วเราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนเลย แล้วเราก็เอาหมูลงนะคะ ก็จะเอาทางหนังลงไปก่อนหมูสามชั้นนะคะ ก็รอต้มประมาณ 30 นาที แล้วเดี๋ยวพอ 30 นาทีแล้วพอเดือดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมากลับอีกด้านหนึ่ง
ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งก็รอไม่ต้องนานนะคะ แค่พักเดียวแล้วก็ยกขึ้นนะคะ
คราวนี้ก็ได้เวลาจิ้ม ตอนนี้เราก็จิ้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาน้ำส้มสายชูเนาะ น้ำส้มสายชูกับเกลือค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครชอบสูตรไหนสูตรไหนก็ทำเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวหนังมานะคะ ลงไปแช่เอาหนังมาลงไปแช่
นี่ค่ะเอาหนังลงไปแช่ไว้ นี่ ก็เดี๋ยวจะหลังจากนี้แล้วก็รอพักหนึ่งแล้วก็จะเอา ขึ้นมาวางบนตะแกรงอะค่ะ ให้มันแห้งแล้วถึงจะเอาไปทอด ค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของหมูแดงแล้วก็หมูกรอบนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาทำน้ำหมูแดงนะคะ ก็เราก็เนี่ยค่ะ ซื้อซองสำเร็จรูปมาเลย ซื้อมาเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่หม้อนะคะ ผสมน้ำตามสูตรที่เขาบอกไว้ แล้วก็มาคนไปตั้งไฟไว้นะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆอะค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาน้ำหมูแดงนะคะ ง่ายมากค่ะ แล้วก็น่าทานมากๆเลย ในส่วนของน้ำจิ้มซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชู มีซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ เกลือ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ก็ชิมรสเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบ แล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟเสร็จแล้วก็รอให้เดือดสักพัก ยกลง หั่นพริกแดงใหญ่ลงไปนะคะ ทานกับข้าวหมูแดง แค่นี้ก็อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ